นี่ฮะไข่ จอไข่อยู่ตรงนี้ โอ้เปิดไฟเลี้ยวนะฮะ แล้วถ้าเราปิดอ่ะ เฮ้ย อันนี้เพิ่งเห็นเหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นหมื่นแล้วครับ
ถามเซียนก่อนซิ่งครับกับปั๊มธัญเดชครับวันนี้เนี่ยผมมาอยู่ที่ Volkswagen Showtime ย่านกรุงเทพกรีฑาวันนี้จะมาเจอกับตัวจริงรถโฟล์คครับต้องบอกว่าถ้าในเมืองไทยน่าจะเบอร์ต้นๆหรือเบอร์หนึ่งก็ว่าได้ไปพบกับเขาเลยดีกว่าครับตามผมมาครับกับตัวจริงรถโฟล์คของเราในวันนี้ในถามเซียนก่อนซิ่งครับ มาแล้วครับ ตัวจริงรถโฟล์คสวัสดีครับ
ครับ ครับดีครับ
นี่คือหม่อมราชวงศ์ประทักษ์รังสิตนะฮะหรือว่า
พี่ตุ้ยก็พอพี่ตุ้ย
หม่อมตุ้ยอ๋อ
พี่ตุ้ย
เรียกพี่ตุ้ยก็พอถ้าพูดถึงรถโฟล์คเขาคนนี้คือตัวจริงแล้วก็น่าจะเป็นเบอร์ต้นๆเผลอๆเบอร์หนึ่งเนี่ยแต่แกไม่ยอมรับ
โอเค เอาเป็นคนที่ชอบบ้ารถโฟล์คคนหนึ่งแล้วกัน
ที่บ้านสมัยท่านพ่อเป็น
ครับ
dealer รายแรกของไทย
ใช่ ครับ
นำเข้าอย่างเป็นทางการ
ใช่ฮะ ครับ
และวันนี้ครับถามเซียนก่อนซิ่งคันนี้คือ Volkswagen ปีอะไรครับ
ปีห้าห้าครับ
ราคาสูงมากๆ
ครับก็ทะลุทะลุหลักล้านแล้วลุก
เป็นล้าน
ครับล้านห้า
นี่คือรุ่นที่เขาเรียกกันว่าจอไข่ถูกไหมครับพี่ตุ้ยฮะความพิเศษของมันอะ
ใช่ฮะใช่ ก็นอกจากกระจกที่เป็นรูปไข่
ข้างหลัง
ข้างหลังจอหน้าแคบแล้วก็มีไฟเลี้ยวที่อยู่ที่เสาเรียกไฟกระดก
โอ้เปิดไฟเลี้ยวนะฮะ แล้วถ้าเราปิดอ่ะ เฮ้ย อันนี้เพิ่งเห็นเหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นหมื่นแล้วครับ
ดูจากกระจกหน้าแล้วก็กระจกหลังนี่ดูมันแคบแคบ
จริงจริงๆหลายๆคันเนี่ยที่เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่เขาเอามาบูรณะใหม่พอดูเลขเชสซีว่าเฮ้ยรถเรามันจอไข่นี่หว่าทำไมมันกระจกกว้างเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยพอขับแล้วพอมีรถปีใหม่ออกมาเฮ้ยทำไมกระจกรุ่นนั้นมันใหญ่ดูทัศนวิสัยดี
ครับ
เลยไประเบิดจอกัน
โอ
คนรุ่นนั้นไม่สนเรื่องความเป็นจอไข่คนนั้นเอาเอาขับแล้วสบายตา
้ คือยังไม่รู้ว่ามันแลมันเสน่ห์อยู่ตรงไหนไปเห็นมันเล็กก็เลยไปขยาย
ฮะ ครับ
แต่ที่จริงแล้วนี่คือเสน่ห์ให้มันเดิมที่สุด
ก็ ฮะ
นี่ฮะไข่ จอไข่อยู่ตรงนี้
อย่างฝากระโปรงก็เรียกว่ารุ่น W เป็นคนชอบความเร็วเป็นทุนนะเลยต้องขอขยับ เป็นพันหก
โอ้โห
มีแอบสนุกเล็กๆข้างใน
นี่พันหก
ครับ ที่เห็นนี่คือตัวนี้คือหมาป่า
คือยังไงฮะ ครับ
หมาป่ายืนบนกำแพง
อืม
เพราะว่าผลิตที่เมืองวูฟบวก
อ๋อในเยอรมัน
วูฟบวกที่เยอรมัน หรือว่าจะอ่านเป็นวูฟเบิร์กก็ได้
อ๋อ ครับ
นี่เป็นวูฟบวกมีสีแบบนี้แล้วก็บางรุ่นก็เป็นสีขาวดำอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อก็คือบางรุ่นถ้าถ้ารุ่นที่ผลิตที่วูฟบวก
ฮะ
จะมี
ก็วูฟบวกหมดแต่เพียงแต่ว่าบางรุ่นก็ไม่ไม่ไม่ได้ใส่
โอ้งั้นขออนุญาตเปิดกระโปรงหน้า
เปิด ก็เป็นถังน้ำมันแล้วก็ฝาฝานี้ก็จะเป็นฝาที่เป็นที่รู้กันว่าหายากแล้วก็ แพงเหมือนกัน
แต่ถังน้ำมันจะอยู่ตรงนี้ทุกรุ่นไหมฮะหรือว่า
จริงๆทุกรุ่นบางรุ่นก็เปิดไปเติมด้านข้างตัวถัง จริงๆยางอะไหล่เนี่ยควรจะต้องมี เพราะว่านอกจาก กันชนที่กันเราชนแล้วเนี่ย
อ๋อมันช่วยซับ
ยางอะไหล่ยังเป็นกันชนอันที่สองให้เรา
อ๋อเอออยู่ข้างหน้าพอดีเลยนะ
ครับ คือส่วนตัวเนี่ยจะเป็นคนที่ ตัวถังเดิมไว้ก่อน
ครับ
แต่สมรรถนะ กับความ ชอบส่วนตัวมันก็ของต้องขอผสมผสานหน่อยคือเบาะเนี่ยจริงๆก็ไม่ใช่กระเบาะของเขา
อืม
เพียงแต่ว่าพอเรา มีรถเครื่องที่ปรูดปราดขึ้นมาก็อยากให้มันเป็น
คล้ายๆ bucket seat หน่อย
ครับให้มันพยุงเราหน่อยไม่งั้น
อ่า
ไม่งั้นถ้าเป็นเบาะเดิมก็จะไหลไปไหลมา
<laughs> ย้วยย้วย
ฮะ
ถามราคาอีกทีคันนี้เนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้ไม่ได้มีไว้ขายแต่ว่าราคากลางๆ
ก็ส่วนมากก็ยืนกันที่ล้านห้าแล้วบางคันถ้ามี หลังคาแร็คครอบมี อะไรที่เติมขึ้นมาหน่อยความยากก็สองล้านบ้างอะไรบ้าง
ถึงสองล้านเลย
ครับ
ช่วงท้ายถามหนึ่งว่าคันนี้อยู่อยู่กับพี่ตุ้ยมากี่ปี
น่าจะทะลุยี่สิบห้าปี
ฝากถึงคนที่ถ้าจะเล่นเล่นจอไข่หาจอไข่หน่อยฝากหน่อยเขาควรจะดูอะไรเป็นหลักนะ
ผมว่าต้องทำการบ้านอะ ทำการบ้านเพราะว่าทุกวันนี้ทั้งเทคโนโลยีทั้งกลยุทธ์ในการที่จะสวมมันมีเยอะแยะต้องรู้ที่มาที่ไปของรถแต่ละคันด้วยดีกว่า
ถ้าใครอยู่แถวโซนกรุงเทพกรีฑาก็ลองแวะมาได้
ได้ครับ
นะที่ Volkswagen Showtime
ครับ
นะครับพร้อมให้คำปรึกษาแต่คันนี้ไม่ขายนะฮะ
ฮะ
วันนี้ขอบคุณพี่ตุ้ยนะครับหม่อมราชวงศ์ประทักษ์รังสิตเดี๋ยวยังอยู่กับเราฮะถามเซียนก่อนซิ่งเพราะยังมีอีกหลายรุ่นชะเง้อไปเนี่ยโอ้โห
ได้ครับครับ
แลๆทั้งนั้นเลยนะฮะ
แต่ถ้าเกิดจะให้ตรงยุคนิดนึงก็ต้องพกอันนี้ด้วยฮะ
อะไรฮะ
มาสมาสครับ